สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องบรรยากาศชุ่มฉ่ำฝนตกลิ้นนะครับผม นะครับ มาตรวจความเรียบร้อยบ้านบอสนะครับผม บรรยากาศดีพี่น้อง ฝนลิ้นนะครับผม เมื่อคืนก็ดีทั้งคืนครับแต่ไม่ตกแรงนะครับผม นะครับผม มาดูแลสระว่ายน้ำนะครับผม นะครับ สระว่ายน้ำช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษครับพี่น้องครับ นะครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษต้นไม้ก็เขียวพี่น้องหน้าฝนต้นไม้ชุ่มฉ่ำนะครับ เขียวขจีนะครับผมต้นไม้ตอนนี้ บรรยากาศดีพี่น้อง ฟ้าหลัวนะครับผม กับฝนตกออกมากอะ ชาวบ้านก็เลยมีรายได้เพิ่มครับพี่น้องเก็บเห็ดขายแล้วพี่น้องเห็ดเพาะเห็ดขอบ นะครับพี่น้องเจ้าก็เห็ดปัวพี่น้องมันเห็ดปัวจะสูนะครับผม หมู่บ้านหมกกวนซ้ำแบบก็ได้ไปนะพี่น้องก็พอได้กินนะครับผม มันออกหลายแห้งพี่น้องปีนี้ คือว่าหละมันแรงพี่น้องเนาะมันแรงแล้วก็ไฟใหม่ ไฟใหม่ปุ๊บมันก็เห็ดออกครับพี่น้องคนก็หลายหลายอบุญครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเขาได้เรื่องก็ได้ก็แชร์ให้พี่น้องเด้อนะครับผมจะพาไปดูสระว่ายน้ำวันนี้ก็เจอแล้วครับแมงเม่านะครับผมแมงเม่าลายแห้งพี่น้องแมงเม่า เต็มสระอยู่นะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ดูแลเป็นพิเศษพี่น้องช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับผมทุกอย่างนะพี่น้องหน้าฝนต้องทุกอย่างเลยหนึ่งระบบน้ำนู่นนี่นั่นนะครับผม นะครับ เป็นงามงามพี่น้องต้นไม้เลย ต้นไม้ก็สวยมาก สวยมากต้นไม้ถึงออกดอกตลอดด้วยพี่น้อง ออกดอกตลอดเลยนะต้นไม้ต้นนี้ สวยมากนะครับ ต่อไปต้นนี้ก็ออกดอกเหมือนกันนะครับผมก็เป็นดอกแคนะครับพี่น้องเต็มดินเลยพี่น้องไม่ นะครับ ชอบแบบว่าค่อยกินครับชอบแบบชอบแบบว่ามันขม นะครับ ดอกแคพี่น้องหอมด้วย หอมหอมหอมนะครับ ต้นไทรเกาหลีก็สวยเขียวขจีเลยพี่น้องครับ ช่วงนี้บ่ค่อยเดี๋ยวเพราะพี่น้องฝนตกนะครับผมไม่ได้รดนะครับช่วงนี้ นะครับ สระว่ายน้ำก็มาเช็คค่าเกลือค่าคลอรีนนะครับผม ไม่เมาก็เต้ไม่เมานะครับ ยังใสเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง ยังใสเหมือนเดิมเลย ก็หาข้าวเซคาได้ครับไม่มีปัญหาครับพี่น้องแต่ว่าต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าหนึ่งมันจะมี แมงหลายครับพี่น้องขยันดูดฝุ่น ทำความสะอาดบ่อยๆนะครับผมดูแลสระ ดูแลบ้านให้บอสคือเก่าคือเดิมพี่น้องนะครับผม แล้วก็อยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานก็ได้ไปส่งบอสนะครับผม เมื่อวานก็ได้ไปส่งบอสแพรวที่สนามบินนะครับเมื่อวานฝนก็ตกดินพี่น้องว่านนะครับผมไปส่งบอสนะครับผม ฝนตกดินนะครับ ตอนนี้ก็ตกดินพี่น้องเนี่ยตอนนี้ก็ยังตกดินอยู่เลยตอนนี้ นะครับ ไปส่งบอสแพรประมาณเก้าโมงนะครับผมถึงสนามบินประมาณสิบเอ็ดโมงครับจังหวัดอุบลนะครับเมื่อวาน นะครับ บอสบอสบินไปงานชลบุรีนะครับเมื่อวาน บรรยากาศพี่น้อง ต้นไม้ก็เริ่มเน่าแล้วเขียวขจีพี่น้องต้นไม้นะครับผม แต่ยังเสือพี่น้องสนั่นบ่ได้ไปใส่พี่น้องอยู่นี่นะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับผมดูแลสระให้บอสนะครับบางวันก็บ่ได้ลงพี่น้องคลิปนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตสวนน้ำ ร้านอาหารต่อนะผมผมจะต้องไปเบิ่งมาเพิ่นปลูกต้นไม้ใส่แล้วนะผม ตอนนี้ปลูกต้นไม้งามแห้งพี่น้องตอนนี้นะครับผมเป็นร่มรื่นตานะครับ อาณาจักร บ้านแสงทองนะครับผม จะพาไปชมครับ ครับผมตัดภาพมาทางด้านน้ำตกนะครับผม ร้านอาหารนะครับพี่น้อง ก็ได้ปลูกต้นไม้ประดับรอบนะครับผมตอนนี้นะครับผม ต่างนะสวยงาม นะครับ สวยงามมาก ประดับน้ำตกพี่น้องนะครับผม เริ่มปลูกแล้ว นะครับ มันเป็นทางทางเดินเข้าไปน้ำตกนะครับผม ต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มปลูกแล้วครับพี่น้องต้นไม้ประดับนะครับ สวยๆพี่น้องสวย ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมใกล้จะได้เปิดบริการแล้วนะครับ จัดสวนเลยพี่น้องนะสวยมากสวยมาก บรรยากาศดีแห้งฝนตกลิ้นนะครับผม ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับพี่น้องครับ อลังการงานสร้างนะครับผม อาณาจักร นะครับผม ร่มรื่นนะครับ ก็เป็นมุมจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปนะครับผมเวลา ลูกค้ามานะครับผมลูกค้ามาใช้บริการนะครับพี่น้องครับ ก็ให้เพิ่นปลูกต้นไม้แล้วเบิดนะครับผมก็จะ สร้าง สวนน้ำเข้ามาเทระบบนะครับผม กลัวสวนน้ำตอนรอบสุดท้ายหมู่ <laughs> เพิ่นก็โทรมาอยู่พี่น้องครับผม ผู้รับเหมาโทรมาอยู่นะครับผมเพิ่นจะเข้ามาอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นจะเพิ่งให้เข้ามา ต้องเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จหมดก่อนนะครับผมมันจังที่เข้ามาได้เพราะว่าน้ำคือรอบสุดท้ายคือจบเลยนะครับพี่น้องครับ เอาละต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ก็คืบหน้าไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเหลือแต่เก็บงานนู่นนี่นั่นเล็กน้อยครับพี่น้องครับ น้ำก็เต็มสระนะครับผมเดี๋ยวแต่ทำความสะอาดเลยพี่น้องไม่ยังไม่ยังหลายครับผมสระ เดี๋ยวแต่ทำความสะอาดสระแล้วก็เทระบบน้ำประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ไกลแล้วเด้อพี่น้องเด้อไกลแล้วไกลแล้วนะครับผม น้องอามแห้งอย่างมะเร็งอยู่น้องอามนะครับ วันนี้ก็ปลูกหญ้าด้านนี้นะครับปลูกหญ้า นะครับผม ขออนุญาตเช็ดกล้องนะครับผม โอเคนะครับ ปลูกหญ้านะครับผม ปึ๊บปึ๊บรอติดตามชมนะครับผม ความสวยงามสวนน้ำพระอาหาร นาริตะโตเกียว นะครับผม จะอลังการขนาดไหนนะครับแล้วก็จะเปิดวันไหนเดี๋ยวช่างนะครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อนะครับผม เดี๋ยวเขาจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องช่างนภาเพลินนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ถ้าเดี๋ยวก็เริ่มปลูกได้พี่น้องนะ นะครับ สวยมากสวยมากเริ่มปลูกหญ้าแล้ว อาณาจักร ปึ๊บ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 นะครับโอเคครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆครับพี่น้องครับตอนนี้เขากล่าวมาสวัสดีวิชัยอยู่อย่างเป็นสุขสวัสดีครับผม